สวัสดีครับ ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชาว Minecraft Pocket Edition 0.16.0 ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายแตมเมอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอน trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับใช้ Command Block ใน Minecraft Pocket Edition 0.16.0 นะครับ command ในวันนี้นะครับก็คือวิธีการไปบนหลังคา Nether นะฮะ Nether ก็คือนรกนะฮะ ก็หลังคา Nether ก็จะมีแต่ bedrock นะเป็นที่ที่เรียบนะฮะ สามารถขึ้นไปแล้วสร้างฟาร์มทองก็ได้ตามใจนะฮะโอเคก่อนอื่นเราเข้าไปใน Nether ก่อนนะฮะแล้วผมจะมาสอนใช้ command นะครับผม ก็โอเค เมื่อเข้ามาใน Nether หรือนรกแล้วนะฮะให้คุณผู้ชมนะครับเปิดช่องแชทขึ้นมานะแล้วใช้คำสั่งชีตนะฮะ โอเค ให้พิมพ์ตามผมนะฮะทับ TP ทับ TP นะฮะให้เว้นวรรคนะฮะแล้วก็ ให้พิมพ์ตัวอักษรแบบยืดๆอย่างนี้นะฮะ มีทุกคนนะฮะ แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็พิมพ์ 128 นะฮะ เป็นความสูงของบล็อกในโลกเกม Minecraft ความสูงสูงสุดนะฮะ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็พิมพ์ไอตัวนี้อีกทีนะฮะ โอเค แล้วก็กด enter ไปเลยนะฮะ โอเค รอสักครู่นะ ก็จะมาอยู่บนหลังคา Nether แล้วนะ หลังคา Nether ก็จะมีแต่ bedrock นะฮะ ก็สามารถสร้างฟาร์มทองได้นะฮะ ก็ แต่มันบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้นะ มันถึง 128 บล็อกแล้วนะฮะ เป็นความสูงนะ ก็ไม่รู้สินะ ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเกม Minecraft Pocket Edition 0.16 นะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel ผม Channel โง่ๆ